ลงได้ไหม ลงได้ไหมครับ มา หามา อ่า เดี๋ยวอุ้ม
คิดถึงนะ
ตัวที่สามคือตัวซอส
ทุกคน
หรือตัวโฟมที่ทำ bisque
อืม
ที่ไม่แรงมาก ขึ้นค่ารสชาติ
กินก่อนได้ไหม
กลัว มานี่เนาะ ไม่ต้องกลัวสิคะ อย่าแย่งพี่เขานะ เบบีมีอีกอีกจานหนึ่ง และเค้กมายังคะ อ๋อนี่เหรอ อยากกินใช่ไหม มานี่ มานี่ค่ะ ไปไหน จ้าเอ๋ ทำไมหนีอ้ำอ่ะ
นึ่งรวมกันไง
ของพี่ต้นนะคะ ต้นพี่ตังเหรอ ก่อน โอ้ยค่ะ โอ้ยดีใจดีใจ โอ้ยอาหารแม่น้องนี่ก่อน
มาเร็วค่ะ อุ๊ยอุ๊ย มันใส่ขาผิดไหมหรือว่าทำไมมันไม่วิ่ง
มาเลยค่ะ
ดีใจแต่เช้า
ดีใจแต่เช้ารอใช่ไหม เก้อเลยอ่ะ แม่ไม่มาหาเมื่อเช้า โอ้ยโอ้ยดีใจดีใจปล่อยเลยค่ะค่ะ
ยินดีต้อนรับเหล่าแฟนคลับอั้มพัชราภาทุกคนนะคะ Red D_angel มานำเสนอเสริมให้อ้ำอ้ำนะคะ